สวัสดีครับร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้ก็สวัสดีกันวันที่เก้านะครับสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับผม วันนี้มี อาร์ ที สิบสองแรงนะครับตัวสีแดงรุ่นตาไฟใหญ่มานำเสนอนะครับตาไฟใหญ่นะครับผม ตัวนี้ก็ ประกันให้เลยนะครับภายในเดิมๆเลยนะครับปลอกสูบแหวนเดิมๆเลยนะครับปั๊มยังไม่เคยถอดนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับส่วนน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยนะครับแล้วก็โอลิงบางส่วนนะครับมีการแข็งหรือรั่วซึมเราจะเทสกำลังนะครับลองก่อน ก่อนที่จะปล่อยให้ถึงลูกค้านะครับ เราก็เช็คนะครับส่วนไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนนะครับจะได้เป็นของดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่รั่วไม่ซึมนะครับผม ตัวนี้ก็เดี๋ยวเสนอราคากันนิดนึงนะครับเสนอราคากันนิดนึงก่อนก่อนสตาร์ทนะครับตัวเครื่องรับประกันสามเดือนเต็มนะครับตัวเครื่องรับประกันสามเดือนเต็ม สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้ไม่พอครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับส่งฟรีทั่วไทยเงื่อนไขมีมัดจำ สามพัน บาทนะครับเหมือนคลิปที่ผ่านๆมาที่เราทำนะครับสำหรับคลิปที่ส่งให้พ่อเลี้ยงลำพูนนะครับเรียบร้อยแล้วครับถึงแล้วเมื่อวานนะครับอันนั้นก็ ลูกค้าเข้าใจพ่อเลี้ยงเข้าใจครับมัดจำมา สามพัน บาทนะครับสินค้าถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกันว่าเพราะขนาดไหนนะครับดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาฟังพร้อมกันครับเชิญเลยครับ รอบสโลนะครับ เครื่อง standard ทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้งานสวยๆเลยนะฮะ สีเดิมๆเลยนะครับนี่มีการกระเทาะลอกล่อนตามการใช้งานนะครับนี่ฮะ สวยๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับ นุ่มๆเลยนะฮะ เครื่องดีมีประกันถามหน่อยมีที่ไหนมีครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์ ฉะเชิงเทราอำเภอเมืองนะครับ มีไม่เยอะนะครับแต่มีเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมเร่งให้ฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวจบคลิปกันไปก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้เหมือนเดิมครับ สังเกตรอบเด้งกลับนะครับกี่รอบนะครับผมแล้วก็เร่งกระชากให้สุดมือเลยสำหรับทรัพย์โสภณนะครับ ทำคลิปไม่เหมือนใครนะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับผม สินค้าตัวนี้นะครับมีเข้ามาหนึ่งเครื่องนะครับหมดแล้วหมดเลยแล้วก็ต้องรอตัวใหม่นะครับ มีเรื่อยๆแต่ของเราเป็นเครื่องคัดเกรดนะครับ พรีเมียมครับเกรด A นะฮะตัวนี้เดี๋ยวรายงานเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะครับ ถ้าภายในเต็มสิบให้เก้าคะแนนนะครับส่วนสีสันถ้าเต็มสิบผมก็ให้เก้าคะแนนเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปดนะครับเดี๋ยวย้ำอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเผื่อจดไม่ทัน ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปดนะครับร่ำรวยโชคดีทุกท่านนะครับเลื่อนมาเจอคลิปนี้ขอให้รวยขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ